สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พิรพลนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับเวลาเราเห็นข่าวแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรนะฮะต้องเห็นภาพก่อนตั้งแต่เช้าผมเห็นข่าวนี้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นดราม่าไปถึงไหนมีการด่าทอกันเละเทะวันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียระหว่างทางด้านออสเตรเลียกับซาอุดิอาระเบียคือก่อนเกมทางด้านของออสเตรเลียส่งเรื่องไปบอกว่าจะขอให้มีการยืนไว้อาลัย1นาทีให้กับเหยื่อนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ผู้ก่อการร้ายลงมาจากรถตู้บนสะพานลอนดอนบริดจ์ในประเทศอังกฤษในบริเวณนั้นคนร้าย3คนลงมาเอามีดแทงมีคนเสียชีวิต8คนได้รับบาดเจ็บ48คน ผู้ก่อการร้าย3คนถูกตำรวจยิงตายหมดนะครับแล้วก็มีชาวออสเตรเลียน2คนเสียชีวิต อีก2คนได้รับบาดเจ็บออสเตรเลียก็เลยบอกว่าก่อนเกมขอยืนไว้อาลัยได้ไหม เหมือนกับทั้งสองฝ่ายจะตกลงว่าโอเคแต่แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งคนทุกคนบอกว่าไม่ยอมยืนสุดท้ายแล้วเป็นยังไงดูกันชัดๆครับ นี่นะฮะ ฝั่งออสเตรเลียในชุดเหลืองครับยืนตรงกลางนะครับตรงกลางสนามตรงจุดเคลียร์บอลนะครับยืนกอดคอซึ่งก็เป็นภาพที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ยนะครับส่วนฝั่งของซาอุในชุดขาว เขาก็ยืนนะครับ เขายืนเพียงแต่ว่าเขายืนแบบกระจัดกระจายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ฮะซาอุก็ยืนนะครับเห็นไหมฮะโกชุดฟ้ากับนักฟุตบอลชุดขาวยืนนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ยืนเหมือนกับออสเตรเลียฝั่งออสเตรเลียก็เหมือนกับไม่พอใจเหมือนกับทางด้านของฝั่งซาอุไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้เกียรตินะครับ ฝั่งของซาอุก็บอกว่าในวัฒนธรรมของชาวซาอุนั้นการยืนนิ่งๆก็ถือว่าเป็นการไว้อาลัยแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องมายืนตรงกลางแล้วก็กอดคอกันอย่างพวกออสเตรเลีย มันคือความแตกต่างกันของวัฒนธรรม นะครับนั่นคือฝั่งของซาอุนะฮะก็เข้าใจออสเตรเลียแต่ก็ต้องบอกว่าการจ้องจับผิดกันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะครับ เกมก็ถือว่าสนุกสนานนะฮะเข้มข้นเพราะว่ามีดราม่าตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้วก็เป็นทางด้านของออสเตรเลียนะคุณผู้ชมที่ยิงประตูนะครับ เกมสนุกสนานฮะทอมมี่จูริชนะครับกองหน้าวัย 25 โขกออสเตรเลียขึ้นนำ 2-1 ทางด้านซาอุไล่มา2-2นะครับ แต่ออสเตรเลียก็มาได้ประตูชัยจากโทมัสโรเจชจังหวะนี้แหละครับจบเกมนะครับออสเตรเลียชนะ 3-2 เท่ากับว่าดูตารางกันนะฮะ3ทีมที่มีลุ้นไปฟุตบอลโลกในกลุ่ม B ครับญี่ปุ่นซาอุออสเตรเลียนะครับนี่ครับ3ทีมที่มีโอกาสไปส่วนไทยก็อยู่อันดับสุดท้าย ก็วันอังคารหน้าไทยจะเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังมีลุ้นถ้าไทย สิ่งที่ดีสุดก็ชนะแล้วก็ดับความหวัง UAE ไปซะนะครับ